สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะฮะ โอ้โห หลายวันแล้วครับที่ไม่ได้ถ่ายเจ้าก้านยาวของบุญรอดให้ เอฟ ซี ได้ดู บางคนก็ถามหานะว่าเจ้าก้านยาวยังทำงานอยู่ไหม อ่ะ วันนี้กลับมาบ่อวังเวงอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อรอบที่แล้วย้ายไปอีกที่หนึ่งไม่ได้ถ่ายเลยสองวันสามวันครับ ไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยไม่ได้ถ่าย สองวันนี่ วันนี้กลับมาบ่อวังเวงอีกครับ วันนี้มาแปลกไหม มาให้ดูมุมนี้เลย ดูอะไรที่มันสบายตาก่อนครับ ก่อนที่จะไปดูอะไรแบบ โหดๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเจ้าก้านยาวเรา เจาะขนาดไหนลึกไหม เจอดินแข็งไหม เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ อ่ะ นี่ครับบ่อวังเวง บ่อที่มีอะไรเป็นอนุรักษ์ เป็นอนุสรณ์ ไว้ว่า เออ นี่เรามาบ่อวังเวงครับ นี่ด้านหลังเจ้าก้านยาว มาที่นี่ทีไรถ้าเห็นอะไรสูงๆ ยาวๆแบบนี้ นี่คือแหละ นี่คือบ่อวังเวงครับ อ่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลยฮะ อ้าว บังลุยวันนี้ทำไมหัวโล้นอย่างนี้ล่ะ <laughs> โอ้โห หัวโล้นเลย ไม่ใช่ครับ แต่งกำลังจะใส่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับบนหลังคา แต่ช่างยังไม่เสร็จ ก็เลยบอกว่าเอามาวิ่งดินก่อน เดี๋ยวทำเสร็จจะค่อยไปใส่ แค่เอาไปเขาวัดดูว่าความกว้างขนาดไหน ยาวขนาดไหน บางลุยจะใส่ เลไทเทครับ โคมไฟครับ ว่า ออกมาสวยตอนไหนอย่าค่อยดู โอ้โห วันนี้บักต่อซูโม่ขับเองนะ มาคันเดียว นี่ ธรรมดาคันนี้จะเป็นหัวหน้าวายขับครับ แต่เนื่องจากว่า หัวหน้าวายได้สูญเสียยาย ก็เลยไม่ว่างไม่ได้มาขับ ก็เลย เสียต่อเจ้าของรถก็เลยขับเองครับ นี่ทางให้เป็นอย่างนี้แหละ ผมบอกแล้วไงว่าบ่อลูกนี้ฝนตกฟ้าร้องก็วิ่งได้ เพราะว่ามัน มันมีหินนี่ ลูกรังนี่ผมยังไม่ถากเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเลย ยังกองไว้อยู่นี่ฮะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเลยฮะ เมื่อวานนี้ฝนก็กระหน่ำนะ กระหน่ำทั่วเลย นี่ข้างหน้ามันก็เลยเละๆอยู่แต่ข้างล่างมันแข็งไงมันก็เลยไปได้ โอ้ เจอบ่อมีหินอีกแล้ว ดูครับนี่ มีหินอีกแล้ว แต่บุญรอดนี่เปลี่ยนฟันให้เจ้าก้านยาวแล้วนะ แถมเปลี่ยนปีกให้อีกต่างหาก ดูเดี๋ยวคอยดูนะว่าปีกยาวขนาดไหน นี่นี่นี่เปลี่ยนปีกไว้ให้เรียบร้อยเปลี่ยนฟันไว้พร้อม โอ้น้ำใสจริงๆครับ นี่ ใสเหมือนกับบ่อที่ผมขุดเสร็จมาแล้ว นี่แหละเสียเต้ยก็จะชักล่องก่อนนะ เพื่อเวลาฝนตกมาก็ น้ำจะได้ขัง อยู่ในร่องนี่แหละ ไม่ต้องท่วมไปตรงที่ รถหกล้อวิ่งนะฮะ โอ้โหนี่เป็นร่องลึกเลย ร่องลึกแต่ไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่ามันแข็ง แต่พื้นหน้ามันเปียกเฉยๆฝนมันตกมันก็เลยทำให้ยุบลงหน่อยหนึ่ง อ่ะโคงเคงโคงเคงไปเลย เดี๋ยวดูดิว่าจะแป๊ดไหม ไม่แป๊ดเท่าไหร่ฮะ วันนี้หกล้อวิ่งหกคันนะครับ อย่างที่บอก นี่ลูกรังมันก็แล้วแต่ตามสภาพนะ สภาพแบบไหนก็ดูเอาครับตรงนี้ก็อยู่ประมาณคืบหนึ่ง ตรงนู้นก็อยู่ประมาณสามสิบเซนครับ นี่ ก็ พอขายได้นะ ถึงจะเป็นลูกรังสีขาวแต่มันก็ขายได้อยู่ นี่หินให้ดูเลย เป็นหินนะแต่เป็นขาวๆ อย่ามาดูด้านนี้ดีกว่าโอ้ เซเตอร์เอาแมคโครลงในน้ำเลย ช่วย ยืนเอาในน้ำเลยฮะ เนื่องจากฝนตก น้ำมันก็เลยขัง นี่ ล้างแท็กสักหน่อยยังไง สงสัยจะล้างแท็กไม่ได้ล้างมานานแล้ว อืม นี่ เปลี่ยนปีกมายาวเบือยเลย ฟันก็เปลี่ยนมาใหม่โอ้โห วันหลังก็กางร่มให้เขาหน่อยเนี่ยเขานั่ง ทั้งวันเลยยืนทั้งวันเลย ห้อยอยู่ด้านข้างเนี่ยตรงเตงตรงเตงเนี่ยกี่ตัวเนี่ยข้างละเจ็ดตัว กางร่มให้เขาหน่อยเขาร้อน อ่ะออกไปแล้วครับบังรุย ช่วงนี้เอาดินดานก่อนนะ เดี๋ยวถ้าดินดานเสร็จแล้วก็จะมีลูกรังอยู่ วันนี้มาเอาสามอย่างเลย หน้าดินเนี่ยไม่ต้องไปถามหาหรอก เกลี้ยงแล้ว เหลือมุมนั้นอยู่หน่อยหนึ่ง นี่ไม่รู้ว่าเสียเต้ยเอาไว้เอาเป็นอนุสรณ์หรือไงไม่รู้มุมนู้น เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ก็น่าได้อยู่ประมาณสามเที่ยวมั้งหน้าดิน นอกนั้นก็เหลือแต่ลูกรังอะ ลูกรังแล้วก็ดินดานครับโอ้โห ถนอมนะโอ้โหมีหินด้วยหินเป็นก้อนๆด้วยฮะ อ่ะคิวต่อไปใครน้องนัด วันนี้วิ่งหกคันนะฮะ ดูดิ พอฝนตกมาชำระล้างดินออกไปหินโผล่ให้เห็นเลยฮะ เอ้ยถอยดีๆนะ เอ้ยมันถอยตกข้างไม่ได้นะ ยิ่งชักล่องยาวๆมาด้วยถอยตกกระซวยเลย ลงไปเลยลงแช่น้ำไปเลยฮะ มันเป็นแอ่ง ขังน้ำไว้ ไม่ได้กลัวจมครับ มันแข็งอยู่แล้วดูดิ ว่านี้จากบ่อหินแล้วมาเจอหินอีก แต่หินแถวนี้ยังดีอยู่ยังก้อนไม่ใหญ่เท่ากับบ่อที่ผ่านมาฮะ โอ้โหบ่อนั้นที่ว่าขุดได้สองปี มีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ รู้สึกว่าน้องนัดจะเบียดทางด้านนู้นไปหน่อยนะ บ่ออะไรก็ไม่รู้มีอะไรให้เลือกหลายอย่างเลยบ่อนี้ จะเริ่มหมดลงเรื่อยๆนะ หลายอย่างจริงอยู่แต่ตอนนี้เหลือแค่สองอย่างเหลือลูกรังกับดินดานครับ หน้าดินหมดแล้ว โอ้โหเป็นไงขุดเข้าง่ายไหมเปลี่ยนปีกเปลี่ยนปีกให้แล้วให้เปลี่ยนฟันให้แล้ว เราจะดูน้องนัดขึ้น นี่คันนี้ก็เป็นคันเสียน้อยฮะ โอ้โหเมื่อวานนี้ฝนตกหนักจริงๆนะ หนักแล้วก็ประมาณสัก เกือบชั่วโมงได้ไม่ถึงชั่วโมงหรอกเกือบ ยังไม่ไปดูหน้างานหัวหน้าโจ้ยเลยว่าเป็นไงบ้างงานหลวง จะมีผลกระทบเยอะไหมยังไม่ได้ไปหาเลย โมเดลเคลียร์หน้างานตัวเองอยู่เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปแวะไปหาหัวหน้าโจ้ยฮะ ไปดูงานหลวง ขุดดีๆนะ จะขุดตรงๆนี่พังมานี่ดินวัดพังลงมาซวยเลยนะ หาดินกบกันไม่ทันเลย <laughs> อ่ะบุญรอดก็หาเซลหาเย่ไป เสียงถอยโดราเอมอน อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เป็นอันว่าเดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ